สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Nikke Goddess of Victory กันเลยนะครับผมก็ มีท่านผู้ชมหลายๆคนบอกว่าให้เก็บเพชรไว้รอพิวกิมดีกว่านะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่า มันมันมันเก็บเพชรไม่อยู่อะดิใช่นั่นแหละนะครับผมคือผมเก็บเพชรไม่อยู่จริงๆนะครับคือผมจำใจแล้วแหละแบบกูจะเก็บเพชรแล้วกูพยายามเก็บกูแบบอัดอั้นหัวใจแบบอย่าเปิดเด็ดขาดนะครับผมแต่วันนี้ก็ไม่ไม่อยู่แล้วนะครับผมก็จะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนี่แหละครับผมซึ่งตู้ณตอนนี้เนี่ยจะมีตู้ของแฟนทอมนะครับผมกับเฟนซี่ที่ใส่ชุดแบบชุดรัดรูปที่โคตรดีแล้วแบบดีอ่ะเออคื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 อดีงามมากๆเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เก่งใช่ ที เอส ที เอส เลยนะครับตัวนี้คือเก่งมากในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดหาเฟนซี่กันนะครับผมส่วนแฟนทอมผมมองว่าเดี๋ยวเราข้ามไปเลยละกันเดี๋ยวเก็บเพชรยาวๆหลังจากนี้เลยนะครับผมก็ วันนี้ผมเปิดหาเฟนซี่สอง multi นะครับผมจากตัวรุ้งที่ผมมีกับเพชรที่ผมเหลือนะครับผมก็จะได้สอง multi พอดีนะครับก็อ่ะก็หวังว่า เราจะได้เฟนซี่ติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับเพราะว่าอยากอยากใช้ไงเพราะไม่ใช่อะไรคือเก่งนะครับผมเนี่ยที่อยากเปิดเพราะว่ามันเก่งเนี่ยนี่แหละนะครับผมผมก็เลยอยากได้นะครับมีตัวฟ้าโอ้โหสี่สองใบเลยเว้ยเอาอยู่ตัวฟ้ามีเยอะนะครับ ก็มาดูหน่อยซิว่ามีอะไรแล้วเราใส่ได้เพิ่มไงนะครับผม อันนี้ตู้เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมอันเนี้ย อันนี้เหมือนเดิมเลยโอเคยังไม่มีอัปเดตเนาะงั้นก็ไว้อย่างนี้ก่อนละกันนะครับผมตู้ฟ้าเอ้ยเดี๋ยว เอาคนสามปลดสามออกแล้วกันเดี๋ยวผมใส่คนปลดสองเข้าไปแทนอ่า เอาใครใส่แทนดีเนาะ โอ้โหมันบอกว่าปลดสามหมดแล้วดีกว่าอ่ะดีแล้วกันดีดีนักฆ่าเก่งนะครับใส่ก่อน อันนี้ปลดสามกี่คนเลยปลดสามแล้วหนึ่ง ปลดสอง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 โอ้ อ่า อ่าอ่าใส่ใส่ไปเลยก็ได้แม่งเอ้ยปลดสามเยอะอยู่นะเนี่ย ตู้นี้มีปลดสองปลดสองโอเค กระต่ายนะครับอันนี้ที่ผมเลือกไว้แล้วก็วันนี่อ่ะเดี๋ยว เราจะไปปลดสามมันก่อนนี่นะโซดาเลยโซดาแบบร่าง base form อ่ะมา ก็ดูซิว่าตู้ฟ้าสี่ multi หลังจากนี้เราจะได้ทองสักใบหนึ่งหรือเปล่านะครับผมเพราะปกติเนี่ย ทุกครั้งที่ผมเปิดตู้ฟ้านะครับมันจะไม่ค่อยให้อะไรผมเลยนะครับผมแล้วก็เกลือตลอดนั่นแหละคือปัญหาปัญหาเลยคือตู้ฟ้าไม่ค่อยให้อะไรกูนี่แหละนะครับแล้วมันก็จะเป็นชะตากรรมความเกลือที่กูหนีไม่พ้นอย่างเหมือนตอนนี้ไงแม่ง multi แรกก็รอกูซะแล้วนะครับแปดม่วงหกฟ้านะครับผม multi สองหวังว่าจะมีทอง เฮ้ย Nikke ช่วงนี้มันก็นั่น เนี่ยเรียกว่าขาลงของผมจริงกับเกม Nikke นะครับผมแม่งเปิดอะไรไม่ได้เลยเว้ยจริงแบบเปิดอะไรแม่งไม่ออกเลยคือกูก็หวังว่าจะว่าจะออกให้กูนะแต่แบบมันไม่ออกให้ผมเลยนะช่วงนี้และโอ้โห ยังจะมีลุ้นไหมอ่ะ ขนาดนี้แล้วว่าตู้ฟ้าถามจริง ถ้าจะขนาดนี้คือมึงจะมีให้กูลุ้นไหมอ่ะแบบมึงเกลือยับเลยอ่ะโอเค ก็ วันสุดท้ายพอดีด้วยนะครับผมก็หวังว่าขอผมยังขาดตัวละครอีกสองตัวละครในเกมนะครับผมที่ผมยังไม่มีนะก็หวังว่าจะใช่หนึ่งในสองคนนั้นละกันนะครับผมถ้าผมอยากได้นะเออถ้าเป็นไปถ้าเป็นไปได้ขอหนึ่งในสองคนนั้นที่ผมยังไม่มีนะครับผมอ่ะ ดูสิว่าจะใช่หรือเปล่า Let's check it out เอลิเซียนนะครับ ใครเอ่ย โอ้ย อึนทวานะครับผมก็มีแล้วนะ
誰でもなれるのよ。
ผมลืมไปเลยว่าเอลิเซียนผมมีครบทุกตัวแล้วด้วยนะครับผมไม่ใช่อะไรเลยอ่า เกือบอีกนิดๆหน่อยๆก็ปลดสามซะด้วยไงไม่ใช่หรอกโอเคตู้เฟนหนึ่ง multi นะครับผมอ่ะมาตู้เฟน let's see let's see อืมตามนั้นนะครับโอ้โหแต่กูปล่อยเกลือให้ขนาดนี้แล้วเกลือมากตู้ฟ้าก็เกลือตู้เฟนก็เกลือ หวังว่าตู้เควนซี่ที่เราจะเปิดกันจะไม่เกลือกันนะครับผมอยากได้มากๆและอยากจะลองปั้นไปใช้งานดูนะครับผมก็หวังว่าในคลิปนี้ เราจะได้ตัวละครของเธอมานะครับผมโอเคมา multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม Let's go ขอร้องนะเควนซี่ออกให้เลยจะดีใจมากเพราะว่าช่วงนี้นิเกะมันไม่ค่อยให้อะไรผมเลยนะครับผมให้แต่เกลือกูเนี่ยมีแต่เกลือเท่านั้นนะครับ ไม่มีไม่มีแบบไม่มีน้ำตาลผสมเลยมีแต่เกลือโอ้โห กูจะหวังอะไรได้บ้างอ่ะ <laughs> คือคือกูจะหวังอะไรได้บ้างอ่ะเพื่อนฮัลโหลถ้ามึงจะทำอย่างนี้กูทุกคลิปกับเกมนี้นิเกะคือกูก็ท้อเป็นนะเว้ย ไม่ใช่เลยคือกูก็ท้อเป็นนะถ้ามึงจะเป็นอย่างนี้กูใจกูทุกคลิปอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้ย ทำไมเนี่ยช่วงนี้มันเกลือยับเลยอ่ะไม่ใช่อะไรเลยคือแต่ละเกมที่ผมเล่นช่วงนี้คือแบบ
ソルジャーファルコン、命令を待
มันไม่ค่อยให้ผมเลยอะดิ
武装点検完了。
แม่งเอ้ย โอเคนะครับผมอีก multi หนึ่งนะเควนซี่จะออกให้ผมไหมก็ต้องมาดูกันนะครับผม หวังว่าจะให้นะเพราะ อุตส่าห์แบบ อุตส่าห์กำเพชรไว้ในมือแล้วแบบตัดสินใจเปิดหาเนี่ยแทนที่จะเก็บเพชรไว้นะครับผมแบบมันเก็บไม่ไม่อยู่จริงๆก็ขอร้อง สีทองไหมเห็นหน่อยจะได้มาให้ผมแบบแบบโล่งใจสักนิดนึงนะครับผมถ้าผมสีทองมาตอนนี้เลยนะ สีทองกูขอร้อง เฮ้ย No! เออ เอ้ยไอ้ มันเอาอีกแล้วแม่งเฮ้ย แม่งก็ยังม่วงอีกโอ้โห สองเปอร์เซ็นต์มึง สองเปอร์เซ็นต์มึงนี่มันเลวระยำจริงๆในเกมเนี้ย แม่งเอ้ยโอเคก็เกลืออีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเก็บเพชรต่อรอตู้หน้ามาว่าหน้าเปิดหาแค่ไหนนะครับ เออมันได้กี่สวะเกม มันได้จังซี่ อือหือ เสร็จเกลือเล็กก็ตามนั้นนะครับ โอเคน้องได้น้องจิ๋วตั้งสองคน โอ้ ได้น้องจิ๋วสองตัวเลยเหรอโอเคนี่ก็ปลดสามเลยโอเคก็ถือว่าดีนะครับลิเตอร์ปลดสามเอ้ยวันนี้ปลดสามเยอะนะ
身長だと伸びないんじゃ。
เออ ก็ถือว่าปลดสามไปกี่ตัวนะวันนี้ได้ลิเตอร์ได้อึนฮาวาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้น้องอ่า น้องชื่ออะไรนะจำชื่ออ่าอันนี้ก็ปลดสามหรอวะ โกโก้ใช่โอ้โกโก้ปลดสาม เอ้ย วันนี้ปลดสามเยอะจังอะ
シュージ、見て。
โอเคนะผมอ่ะโกโก้ปลดสามเรียบร้อยแล้วก็ไปอึนฮาวาต่อ
コックはもっと強くなった。
<sighs> ไม่ใช่อะไรเลยคือตอนนี้ผมผมท้อมากนะท่านผู้ชม
もっと完璧に。
คนเรามันจะแบบเปิดกาชาแล้วมันเกิดทุกวันอย่างนี้มันก็ไม่ได้ป่ะคืออย่างน้อยผมก็อยากขอแบบวันพักผ่อนน่ะวันที่ผมได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างอ่ะแบบช่วงนี้คือแบบแม่งคือเกลือกูท้อไม่ใช่เลยเลยคือกูท้อมากนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมก็หวังว่านิเกะตูน่าจะให้ผมดีกว่านี้นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็มาสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้แบบหน้าครับสวัสดีครับ